สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูเก่งนะฮะ นะ สมชอรุ่งนิรันดร์นะฮะ วันนี้ก็ว่าจะมา จัดเจ้าบัวขาวนะฮะ ไปแล้วนะฮะไปแล้วไม่ทัน ว่าจะมาเอาแม่บัวขาว
ก็ไม่ทัน
ก็ ไปอีกแล้ว มีอะไรอีกครับ มีอะไรเกี่ยวกับบัวขาวที่มันแบบ ลูกมันนะครู
ลูกบัวขาวยังไม่มีเลยครับ
ลูกบัวขาวยังไม่มีอีก
อันนี้ทีมงานยังไม่แจ้งมาว่าเคยมีลูกหรือเคยผสมไม่มีครับ
ก็เลยมีคู่เกิดอยู่กับครูตัวหนึ่ง ยื้อแย่งกันอยู่ตอนนี้นะฮะครูไม่ให้ก็ผมไม่กลับบ้านแหละผมนอนนี่เลยผมถ้าครูไม่ให้นะ
ลูกค้าอินโดนีเซียก็พร้อมโอนเงินมาแล้วครับแต่เสี่ยชาญเร็วกว่า
นี่นะครับครูบอกว่าลูกค้าอินโดก็จะเอานะครับ นะ ไม่รู้ละบางคนบางทีมันการตัดสินใจของคนนะเนาะมันต้องตัดสินใจเลยมันต้องเอาเลยผมเอาผมมาถึงที่เลยนะครับ ที่นี่ที่ไหนครับครูเนี่ย
ที่โคราชครับอำเภอขามสะแกแสง
ขามสแก แสงโคราชนะครับ
ใช่ครับผม
ครูเก่ง
แรง
เนี่ยเป็นเจ้าของแม่ของบัวขาวเป็นคนเพาะแม่ของเจ้าบัวขาว
ใช่
พอบัวขาวครูเก่งบอกบัวขาวจะตีเท่าไหร่นะครูจะตี
จะตี 200,000 ผมก็เริ่มตาม
บัวขาวชนะ 60,000มา
ใช่ผมก็เริ่มตามตัวเมีย
เพื่อนบอกว่า เฮ้ยจะตี200,000แล้วนะใช่ปะ
ใช่ครับ
ครูก็เลยไปเอา
ผมก็เลยจีบไว้แล้วพอชนะผมก็เอามาเลย
จีบ จีบไว้ก่อนชนะปั๊บครูก็เอามาเลยนะครับคู่เกิดบัวขาวมีสองแม่นะครูเนาะ
ใช่ครับพอชนะ ใช่ ใช่ครับผมมีสองแม่
อีกแม่หนึ่งอยู่กับเจ้าของเขา
อยู่กับเจ้าของฝั่งทางพ่อ
เจ้าของฝั่งทางพ่อเพราะว่า
อันนั้นผมก็ไม่ทราบว่าเขาขายต่อมือไปให้ใคร
ครูเป็นฝั่งทางแม่นะครับ
ใช่
แต่ครูก็ซื้อมาว่าจะทำสายต่อนั่นแหละผมปล้นไปซะก่อน
ลูกค้าจองเยอะมากเลยครับแปลงนี้
ครูบอกว่าครูมียายมันไง แม่ครูก็อย่าหวงหลายล่ะแบบแบ่งผมไปทำสายหน่อย
มียายมีคู่เกิดแม่
นะครับ ครูมียายกี่ตัว
มีตัวเดียวครับ
ยายมีตัวเดียว
มีคู่เกิดแม่อีกหนึ่งตัว
คู่เกิดแม่อีกหนึ่งตัว
ใช่
อ๋อยายคือยายทวดเลยเนาะ
ยายก็คือ
ยายทวดเลย
ใช่แม่ของแม่
แม่ของแม่
ใช่ครับ
แล้วคู่เกิดแม่อยู่กับยาย
คู่เกิดแม่อยู่กับทีมงานแต่ผมสามารถดึงมาได้
อยู่กับ ครู คู่เกิดแม่อยู่กับทีมงานแต่ตอนนี้ยายอยู่กับครู
เพราะเป็นไก่ที่ผมคัดขาย ยายผสมกับลูกปืนใหญ่
โอเคดีนะ ดีนะไม่งั้นเอายากแน่ ครูบอก จะเอาคู่เกิดแม่หรือจะเอายาย ผมเอาคู่เกิดบัวขาวดีกว่า <laughs> ผมว่ามันใกล้สุดอะ นึกออกไหม แม่บัวขาวผมก็ไม่ทันแล้วอ่ะโอ้โหเสียดายแม่มันไม่ทันสักอย่างเลยเนี่ย
ใช่ครับ
จะมัดจำอะไรทั้งทีนี่ก็โอ้โหเฟสเนาะทุกวันนี้เนาะ
ใช่ครับเฟส
เฟซครูมีกี่เฟสนะ
12เฟส
นั่นไงใครจะไปรู้ว่าเฟซจริงหรือเปล่าไง
โด นปิดไป11เฟสอันนี้เหลือเฟสเดียวเฟสล่าสุด
อ๋อ นี่แหละครับปัญหานะทุกวันนี้ Facebook เราจะไม่รู้ว่าเฟซจริงไม่จริงเราจะโอนมัดจำเนี่ยมันจะยังไงเนี่ยนะครับผม ก็ตัดสินใจเลยโอนเลยมาลุยเต็มที่มันต้อง อย่างนี้แหละนะครับ โอเคนะครับครูจะเอาใส่ให้แล้วนะครับ
ครับผม
ผมไม่สามารถไปถ่ายแบบให้มันเห็นไก่ได้นะครับลงปุ๊บเป็น11เฟซเหมือนครูเลยนะฮะผมอะนะขออนุญาตนะครับผมขอเดินออกมาห่างๆแล้วก็สาดกล้องไปไกลๆอาจจะเห็นวับๆแวบๆนะฮะ ครูกำลังเอาใส่กล่องให้นะครับเมื่อกี้ อะไรครับครูใส่เลย
ค้ำคูณนะลูกนะ
ครูกำลังนั้นอยู่
สร้างชื่อเสียงให้นายใหม่นะลูก
ครูผม คู่เกิดแม่มันผมยังนั้นอยู่นะครูนะ ยังไงครูตัดสินใจได้ครูบอกผมด้วยนะนี่นะครับครูบอก ผมก็ทีมงานก็หวงผมก็หวง เอาไว้ผมสักตัวเถอะครูบอก นะ
คู่เกิดก็ไปแล้วเหลือ
เหลือคู่เกิดแม่แล้วก็ยาย นะครับ ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ มีสองแม่ก็คือมีสองแม่นะฮะ นะ ผมก็มาเอาเองถึงที่เลยนะครับขอบคุณ นะครับครูเก่งมากนะครับที่แบ่งให้นะครับก็ เดี๋ยวได้ชมคลิปนะฮะใครอยากชมคลิปก็ เข้ามาในกลุ่มผมอยู่มีลิงก์อยู่หน้า TikTok อะนะครับมีลิงก์อยู่หน้า TikTok เข้าไปหน้าโปรไฟล์ TikTok ผมอะเสี่ยชาญร้อยล้านแล้วก็จะเจอลิงก์เข้ากลุ่มมา ได้เลยครับนะครับ เจอกันสวัสดีครับ อาครูลืมตัวนี้ ค่าตัวแหม่ลืม เขาก็ว่ากันฟันละเนาะ ว่าครูเก่งเปิดอยู่ที่
100ใบเทาครับ
100 ใบเทานะครับ
ได้
100,000 บาทนะครับครูเก่งเปิดอยู่100,000นะครับเขาก็รู้กันหมดแล้วเนาะในนั้นนะ100,000
1 แขน
บาทนะ ปัญหาคือต่อไม่ลงเลยปัญหานะ
ไม่ได้ครับ คิวยาวเลยบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวผมโอนเงินให้ครูกัน นะครับ เพื่อความชัดเจน คือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะผมไม่ คือไม่รู้นะผมไม่โปรโมทไก่นะ บางคนอยากจะบอก 250,000 200,000 ก็ได้นะ เนี่ย เนี่ยมีเงินพอดีเท่านี้แหละโอ้จนเลยมากเลยมีเงินเท่านี้เองเอาบัญชีหน่อยครับ
พ่อเลขที่บัญชีค่ะ บัญชีพ่อ
กสิกรเหรอฮะ
กรุงไทยครับผม
กรุงไทย กรุงไทย เลขครูเลข
306ครับ
306นี่ผมถ่ายคลิปด้วยนะ
028ได้ครับได้
306
028
028
5489
5489
ครับผม
ครูถ้าอย่างนี้เนี่ยคนรู้บัญชีครูเนี่ยเขาจะโอนเข้าเยอะเลยนะ
<laughs> โอนได้ครับ
เนี่ยครับ หลักฐานนะฮะเนี่ย100,000 บาทนะครับ นะฮะโอ้ เดี๋ยวก็ว่าผมโปรโมทอย่าว่าผมโปรโมทไก่นะผมไม่ใช่คนกระจอกกระแจ๊กมาโปรโมทไก่นี่100,000 บาทโอนให้ครู
ไม่มีราคาโปรโมทครับ อันนี้ราคาจริง
ถามเนี่ยครูเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ใช่เป็น ครูเป็นคันนะโอ้โหแม่
ใช่ครับ <laughs>
ความน่าเชื่อถือเนี่ยครับ
อันนี้คุยกันอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง
นะครับเนี่ยฮะ100,000
<laughs>
บาทไม่ลดจริงๆนะฮะไม่ลดก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างว่าแหละเราเอาไปเราก็ได้ต่อยอดได้อะไรเนาะนะครับครู
ไม่ลดครับ
นะครับ ลุงนิรันดร์นะครับครูจิตจันทึกนะผมโอนให้
ครับผมรุ่งนิรันดร์จิตจันทึก
ครับ โอ้ต้องสแกนหน้าผมด้วย มองหน้านิ่งๆ โอ้ โอ้ โอ้เอาเงินออกไม่ยากเลยเรียบร้อยนะครับ100,000 บาทนะครับ100,000 บาทนะครับรอนะครับ อย่าคุยเรื่องโปรโมทกับผมซื้อเท่าไหร่ก็เท่านั้นล่ะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับโอ้ในครูเรียบร้อยนะครับ โอเค เจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะลงไม่ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ลงสื่ออยู่ ห่างๆไกลๆหน่อยนึง ครู11เฟสแล้วอะแต่ว่าแถวนี้มันอาถรรพ์มากเลยอะ ครูมี11เฟสอะคิดดูอะ แถวนี้มันน่าจะสาดกล้องไปไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โธ ไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย